ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาแลกนักเตะฟรีกันดีกว่านะครับผมเอาจริงก็อยากเก็บแหละ แต่เก็บไม่อยู่นะครับผมเก็บไปอยู่เพราะว่ามันจะหมดนะวันที่สิบเดือนเก้าก็คือพรุ่งนี้ไม่แลกคือหายโอ้น่าเสียดายนะเอาจริงนะฮะก็ช่วงนี้มันก็แจกเยอะนะพวกอ่า nominating สามดาวสี่ดาวห้าดาวอย่างเงี้ยมันก็มันก็แจกเยอะแล้วมันมีวันหมดอายุก็พยายามเข้าไปเช็คบ่อยๆแล้วกันนะครับผมส่วนตัวเนี่ยมีสี่ ไอ ดี ที่เล่นหลักๆก็คือสี่ ไอ ดี โอ้โหคือต้องแลกแบบจุกๆอ่ะทุก ไอ ดี อ่ะนะมาถึงเวลาต้องแลกก็ต้องแลกครับผมว่าชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวนะไอชุดพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ถึงวันที่อยู่ถึงวันที่ห้าเดือนสิบนะครับผมอยู่ถึงวันที่ห้าเดือนสิบ แปดโมงนะครับผมเก้าโมงนั่นแหละนะวันที่ห้าเดือนสิบถ้าการ์ดไหนอยู่ในระหว่างนี้ก็คือจบเลยนะอันนี้เนี่ยวันที่สิบเดือนเก้าคือจะหมดแล้วนะส่วนสี่ดาวเนี่ยสิบสี่เดือนสิบก็ยังแลกแพ็คต่อไปได้อยู่นะครับผมยังแลกแพ็คต่อไปได้อยู่ฉะนั้น ไอ ดี นี้สี่ดาวเอ้ยห้าดาวต้องต้องเอาออกหนึ่งต้องเอาออกหนึ่งนะครับผม ไอ ดี หนึ่งเนี่ยผมแลกกันนั้นไปแล้วแลกบรูโน่ไปแล้วยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมจริงๆผมอยากได้นาโชนะจริงๆผมจะนาโชเลยตอนแรกอะนะครับผมแต่เห็นบรูโน่เอาบรูโน่ก่อนละกันนะครับโอเคนาโชเฟอร์นันเดสของเรอัลมาดริดนะครับผมก็กัปตันแหละนะครับเพราะว่าพวกเอ่อที่เป็นกัปตันเก่าๆก็ออกไปเกือบหมดแล้วแหละนะครับผมเกือบหมดแล้วแหละแล้วตอนนี้ก็จะเป็นนาโชนะครับผมคาบาคาวอะไรเงี้ยที่ยังอยู่นะฮะแต่ก่อนก็จะเป็นใครอะแต่ก่อนจะเป็นใครวะคาซิยาสเหรอคาซิยาสมันเก่าเกินรามอสสินะรามอสแล้วก็มามาเซโลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกันหมดแล้วเลยนาโชที่แบบเก่าๆเลยนาโชเนี่ยก่อนโมดริชอีกนะโอเคนะครับผมนาโชเฟอร์นันเดสเป็นกองหลังที่สามารถยืนได้ทั้งสามตำแหน่งเลยก็คือแบ็คขวาแบ็คซ้ายแล้วก็กองหลังปกตินะครับผมโอเคโอเคนาโชกองหลังสารพัดประโยชน์อีกคนหนึ่งนะฮะโอเคคนนี้แหละนะครับผมนาโชเฟอร์นันเดสไปนะฮะห้าดาวนะห้าดาวนะนะห้าดาวห้าดาวก็ดีกว่าให้มันหายไปเฉยๆนะเลขไปแล้วไม่อัพค่าพลังก็ยังได้นะครับผมดีกว่าหายไปเฉยๆอ่ะนะครับผมอย่างนั้นก็ full แบบทีมชาติสเปนได้ full มาดริดได้นะครับผมนาโชโอเคผมก็จะพยายามเลขพวกนักเตะที่อยู่ทีมใหญ่เพราะว่าจะไป full full ทีมด้วยอะไรด้วยนะครับผมมันก็จะง่ายเวลามีวงอีเวนต์ก็จับลงเล่นได้ค่าพลังโอเคอะไรเงี้ยไปอัพค่าพลังกันดีกว่าสำหรับนาโชนะฮะเลขมาแล้วก็ต้องอัพค่าพลังอัพค่าพลังนาโชเฟอร์นันเดสดินะนาโชอ่าอันนี้โอเค ยืนหลังก่อนแล้วกันนะครับผม เลเวลเหรอ ผมอยากอันนี้มากเลยว่ะ transfer ตัวเนี้ย อยากมากเลย อยากโอนอ่ะ ผมมีคาเซมิโร่สองตัว ทำยังไงดีวะ เดี๋ยวนะ ถ้าจะเลือกตรงนี้ก็ต้องเลือก เออ เอ้า เรียงตามชื่อไม่ได้เหรอ เรียงตามชื่อไม่ได้เหรอเนี่ย แมนยูแล้วกัน คลับ คลับ แล้วก็แมนยู เพราะว่าผมมีคาเซมิโร่สองตัวที่เป็น feature นะ นะฮะ ดูซิว่ามันจะโอนได้เยอะไหม เอ้า คาเซมิโร่ ที่เป็น feature เขียวอะโอนไม่ได้เหรอ feature เขียวโอนไม่ได้เหรอ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย feature เขียวโอนไม่ได้เหรอ เออว่ะ เออว่ะ ไม่มี feature เขียวสักคนเลยว่ะ โอ้โห ก็แย่อยู่อย่างนี้นะครับผม มันเป็นตัวซ้ำไงสองตัวไง อืม ก็แย่อยู่ โอเค นะไม่โอนก็ได้วะ โอ้โห feature เขียวโอนไม่ได้ เพิ่งรู้เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้โอนกันไง เพราะว่านักเตะมันก็หายากนะ นักเตะก็หายาก ก็ไม่เชิงหายากหรอก แต่มันก็ มันยังไงล่ะ ส่วนใหญ่มันมีแต่ feature ไง standard มันก็ไม่มีใครซื้ออยู่แล้วนะครับผม โอ้โห สี่แสน เออ พอละแม่ เอาเวียปกติดีกว่า ผมนึกว่าตัว feature เขียวโอนได้ ไม่โอนไม่ได้ แล้วจะเก็บไว้ทำพรื้ออะไรนะครับผม ก็ใช้ไม่เยอะนะครับผม ใช้แค่ ห้าใบ โอเค เรียบร้อย นาโช เฟอร์นันเดส overall รู้สึกว่าจะเก้าสิบสามนะ overall รู้สึกว่าจะเก้าสิบสามนะครับผม ตามสูตรเนี่ยใส่ lower นะ lower คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ lower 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 คืออะไรวะ เกมรับแน่ๆแหละ speed อ่ะ lower โอเค speed พลังการยิง stamina นะครับผม lower ใส่ไปสี่นะ lower สี่ aerial หกนะครับ aerial คือลูกโหม่ง aerial หก มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม กระโดดแปดสามโอเคนะ นะ แข็งแกร่งแปดสิบ โหม่งเท่าไหร่ โหม่งดีอยู่นะ นาโช โหม่งแปดสิบเอ็ดโอเคอยู่นะ ไม่แย่ ไม่แย่นะครับผม แต่ก็จะไปเน้นเกมรับเยอะอยู่แล้ว นาโช นะ โอเค เกมรับเนี่ยใส่ไปสิบสองจุกๆนะ สิบสองจุกๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ได้การนะ เนี่ย ได้การอยู่นะ เกมรับเก้าสองเลยนะ tackling แปดเก้า aggression แปดเจ็ด แล้วก็ engagement เก้าสาม อื้อหือ ได้เรื่องอยู่นะ ได้เรื่องอยู่นะ นะครับผม เอาเรื่อง โอเค เอาเรื่อง เอาเรื่อง นะสำหรับ นาโช เฟอร์นันเดส นะฮะ โอเค มันได้เก้าสามถ้า auto ล่ะ auto อาจจะสูตรเดียวกัน อ่าสูตรเดียวกันนะครับผม auto สูตรเดียวกันนะฮะบางทีตามสูตรในอีกเว็บหนึ่งมา auto เป็นคนละสูตรไง อันนี้สูตรเดียวกันนะครับผมโอเคเก้าสามไป confirm ตามนี้แหละ นะตามนี้แหละสำหรับนาโชได้เก้าหกนะก็ไม่แย่นะ เก้าหกก็ไม่แย่นะ นะ เก้าหกก็ไม่แย่เป็นตัวที่ คือตัวจริงก็ได้สำรองก็ได้นาโชนะครับผมมันเล่นได้ทุกตำแหน่งอยู่แล้ว โอเค โอเคเนี่ยโดนจับมาเป็นสำรองแล้วนะครับผมไอดีนี้ก็ ยังไม่ฟูนะจริง ยังไม่ฟูนะ นะ คาเซมิโร่มันมีสองตัวจริงๆนะคาเซมิโร่ ปัญหาคือจะใช้ยังไงหมดนะครับผมจะใช้ยังไงหมด นะ ไหนว่านาโชเอ้ย อ่าคาเซมิโร่ เอ้าคาเซมิโร่หาย เอ้าทำไมมีตัวเดียว overall position เหรอ overall ก็ถูกแล้วนี่หว่าอ๋อมันอยู่สำรองแน่ๆเลย นี่ไงมันอยู่สำรองนะครับผมมันมาอยู่สำรองนะโอเค โอเค ก็จะประมาณนี้แหละสำหรับนาโชก็ตัวหลักก็ได้สำรองก็ได้มันยืนได้หมดเบ็กซ้ายเบ็กขวาเวลาขาดอะไรเงี้ยแล้วมันเติมเกมดีนะนะเติมเกมดีนะถึงมันจะเป็นสไตล์ที่แบบเป็นก็เป็นเกมรับก็เถอะแต่มันก็เติมเกมดีนะนะส่งสั้นโอเค ลูกโหม่งได้เกมรับ ดูดิเก้าสี่ เก้าสิบเอ็ดนะแปดเก้าแล้วก็เก้าห้าดีนะ นะดีนะเนี่ย นะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันนะสำหรับอัพค่าพลังแล้วก็แลกฟรีนะครับผมแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลังนาโชเฟอร์เดสของเรอัลมาดริดนะตัวสารพัดประโยชน์นะครับผมกองหลังสารพัดประโยชน์นะซ้ายขวาได้หมดคนนี้โอเคประมาณนี้ละกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.